โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ สวัสดี ฮัลโหล ไม่คุยไม่คุยทั้งนั้นอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raven Shy กดติดตามให้ด้วยดิ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Grounded สองกันอีกเช่นเคย ตอนนี้ผมทราบแล้วว่าทำไมเราถึงสร้างเออโต๊ะครับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้วิเคราะห์ไอ้เจ้านี่ มันต้องถือมาวิเคราะห์ด้วยดิ ไป เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถสร้างได้แล้วนะครับผม โอ้ย ไม่มีน้ำเลยไปหาน้ำกินก่อน อุ้ย อุ้ย ยา อุ้ย เราสู้มันได้ปะวะ ลองดิ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ไอหมอนี่ ไอหมอนี่ มาดิ มาดิ อุ้ย ลูกมดเราเก่ง เก่งกว่าที่คิดเยอะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างโต๊ะคราฟได้แล้ว ของที่ใช้ก็กระจิกกระจ้อย ถือว่าง่อยๆ หาได้ง่ายๆ น่าสร้างไว้ตรงไหนอะ ตรงนี้เนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นมีอาหารชั้นเลิศอยู่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลย ลูกพ่อตามพ่อมา อืมอืม เราจะต้องทำชุดอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และความเป็นอยู่เราจะต้องดี <laughs> ดีกว่านี้ อันนี้จะเป็นที่วางของ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บเรียบร้อย ทีนี้เราจะได้ไม่ต้องเอานี่มาวางเกะกะ ใช่ไหม อ่า อันนี้ไง จุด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  ปึ๊บ โอเค นี้เราต้องหาที่ตักน้ำโดยการไปหาหนอนเพื่อจะฆ่ามัน เอาหนังมันมาทำขวดน้ำซะ ปกติหนอนก็มีตั้งเยอะ อ่า นี่ไง เจอเลย มา อ่า ได้แล้วทุกคน ไหนดูซิว่าเรามีอาวุธแบบใดบ้าง อุ๊ย อันนี้เราทำได้นี่ มีดมด Crimson Saber มีดจะเน้น critical ส่วนอันนี้หอก สนับมือเน้น stun แล้วก็ธนู ผมว่าผมน่าจะลองใช้ เอ่อ สนับมือแล้วกันทำได้เลย เรียบร้อย เป็นไง เป็นไง ชาร์จ อุ้ย เหมือนเราจะพุ่งด้วยว่ะ ผ้าปิดตาเหรอ ช่วยอะไรอ่ะ ไม่รู้ทำไปก่อน ทำได้ Red and Helmet อุ้ย เท่ว่ะ เอาเลย ซามูไร อันนี้ครับอะไรได้ผมครับไปก่อน ไหนดูดิใส่อะไรได้มั่ง ใส่หมวก อ๋อ คือช่องขามันก็คือขาเลยอย่างเงี้ยเหรอ แปลว่าครับซ้ำไม่ได้ โอเค งั้นเราใส่ประมาณนี้ อุ้ยโคตรจะเท่เลยว่ะ โอเค ตอนนี้อาวุธพร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เนี่ย อุ้ย อืมอืมอะไร ได้ข่าวว่าพวกแกสามารถไปเป็นลูกธนูให้ฉันได้ มานี่มา ไหนตอนนี้เราไปเดิน quest กันสักหน่อยสิ เผื่อมันจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ นี่อะไรอะ ซาซาซายแอน ซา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 ยแอน โอ้โหแถวนี้แมงมุมเยอะมาก แล้วไง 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 น้องหลบไปเดี๋ยวพี่จะลองอาวุธใหม่พี่ สนับมหาภัย อุ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เริ่มจากการยิงธนูก่อนดีกว่า เหรอวะ เดี๋ยวมดผมบวกอยู่เหรอ เอามันลูกเอามัน เออโอ้โห ไม่ต้องถึงมือเลย งั้นเราก็พัง อุ้ยเดี๋ยวลังมันเออเออเออ เออเออเออ ก็เก่งดีแต่ไม่เก่งเท่าที่คิดอืม อืมอืมอืมแย่ โอ้ยแถวนี้เหมือนอ๋อจะเป็นทางก็ตามอีกแล้วเหรอ เว้ยเฮ้ยเฮียตกใจ อืม ตกใจหมดเลย มันมืดอ่ะนี่อะไรอ่ะแมงป่องนี่ว่ะ แล้วมันให้ให้เราเข้ารังแมงป่องทำไมแมงป่องแมงป่องคือตัวอะไร อืมแกเป็นแมงป่อมใช่ไหม แมงป่อม อือหือปึ้งสองสามไอ้พวกแมงป่อม เหมือนเขาจะไม่ให้อ๋อเราต้องใช้มดน้อยในการพังรังเข้าไป ได้เลย จากการโลก ปึ๊บ โอง เฮ้ยมาอีกแล้วเหรออุ้ยเดี๋ยวนี่ตัวอะไรอ่ะ แมงสาบเหมือนแมงสาบเขาจะค่อนข้างจะเป็นมิตรแต่ถ้าเราตีเขาเนี่ยก็ไม่แน่ ทั้งหมดนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ยมียุง มียุงกำลังนอนตายอยู่ตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอโทษครับขอโทษครับพี่โอ้โหตีโคตรแรง อุ้ยมดผมมึน แล้วยุงมันจะบินลงมาไหมเนี่ยหนูหนูไปแล้ว ได้เวลาลุยถ้ำ โอ้ยไอ้เหี้ยถ้ารอก็ได้ออกก็ได้ อุ้ย สวัสดี เว้ย อุ้ยอุ้ยมันขุดดินมันขุดดิน โอ้ย โอ้ยไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 จะตายแล้ว โอ้ยมันยามมดผม ฮะ ฮะอะไรวะเนี่ยไม่นะบักกี้ของผมผมต้องไปชุบน้องก่อนที่น้องจะตุย หมดนั่นมันไปยังอะ เงียบๆเพื่อนเงียบๆอย่าร้องไปเดี๋ยวมันกลับมาทำไมมันให้เราเข้าไปในนี้อะ ไอ้ลูกผมอยู่ในนี้เนี่ย เดี๋ยวลูกผมตุยผมจะเข้าไปดูด้วยตัวเอง มันยังอยู่ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวเองเข้ามาทำไมอะลูก เดี๋ยวเองก็ตายหรอก เมื่อกี้มันโหดมากโอเคอะไรเนี่ย โดนแฮ็กอีกแล้ว ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรจะเป็นแค่ของ quest ไปเนอะ มาเดี๋ยวเจ้าหนู ว่าเราออกจากไอแมงป่องเหี่ยวโกนี่ก่อนละกันไม่ไหวโอ้ยจะบ้าตายหัวใจจะวายมันเล่นแบบนี้กับเราได้ยังไงมันรู้ไหมว่าเราตกใจขนาดไหนเนี่ย หล่นลงมาดิเฮ้ยเดี๋ยวน้ำบั๊ก มันไม่หล่น ให้ตายเหอะ ถ้าแค่นี้ยังไม่หล่นงั้นตัดเลยแล้วกัน อืมดูดิ ดูดิมันลอยได้ไอเวน อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือที่มาของคำว่าน้ำค้างสินะผ่ามพามตื่นเช้ามานะครับสิ่งแรกที่เราควรทำคือการออกหาน้ำเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่หายากมากโอ้ไหนๆก็ไหนๆเรามาทำอาวุธให้มันครบเลยไหมตอนนี้เราเออลองสนับมือไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองธนูตรงนี้จำได้ว่ามีแมงมุมตัวบักเอกอยู่นี่ไงทุกคนว่าเราไหวไหมเราให้น้องช่วยด้วยแล้วเราก็ ยิงธนูใส่มัน ปาก อุ้ยธนูเลยอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เออโอ้ผม ยิงไม่โดนเลยช่วยด้วยช่วยด้วยน้อง น้องช่วยป้าหน่อยเออสวยทำดีน้อง หนูหนูเองเก่งมาก เออผมโคกมันอย่างนี้ ผมป้องกันผมป้องกัน เออโหโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วงี้ไม่ใช่แล้ว เออ โอ้ย หนูเอามาหนู เออ เอามันดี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  มีอะไรต้องกลัวฮะโอ้ เราเก็บลูกธนูคืนได้ด้วยว่ะประหยัดจัดตอนนี้นะครับเรามีอาวุธครบทุกชนิดที่เราจะหาได้แล้วซึ่งเราจะไม่รวมพวกอาวุธกากๆอย่างอาวุธต้นเกม อาวุธที่เราใช้ตอนนี้เป็นมีดนะครับผมอุ้ยตรงนี้มีรังมด โอ้มดใหญ่ด้วยโอเค งั้นผมใช้ตรงนี้แหละ หนูอยู่นี่ลูกหนูสเตย์ เอาล่ะอาวุธแรกที่เราจะลองนะครับเป็นมีดมีดกระชึกกระชึกมีดกระชึกกระชึกซัดเลยซัดเลย อืมโอ้โหไม่ได้แรงเลย เดี๋ยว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 เยอะมาก เยอะไปไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค มีดไม่แรงเท่าไหร่ นั่นคือชาร์จเต็มเต็มนะ แล้วลอง ลองอันนี้ล่ะอุ้ยช้อนใช้ได้แฮะช้อนใช้ได้ แล้วไอเนี่ย หอก อ๋อหอกหอกน่าจะ feel เดียวกันเพียงแต่ว่าอันนี้น่าจะแรงกว่าอันหอกแรกที่เราใช้ นี่แน่ โหแต่ตีอันนี้ตีแบบธรรมดาช้ามากอะ เออ เออ เออเออเออโหโอเคถือว่าค่อนข้างกระจอกอ๋อ ฟันมันเอาไว้อัพพวก status แบบนี้หรอเดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนอยากรู้ว่า เลือดมันเพิ่มมาแค่ไหนอุ้ยเดี๋ยว เพิ่มเยอะเนี่ย อุ้ยเลือดเราอย่างเยอะเลยคราวนี้ เอาชนะกองกำลัง กองกำลังอะไร เอ่มอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอ้า เดี๋ยวใครจะไป defeat มึงได้ล่ะ มึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่า ชนะยังไงก่อน ตลก นี่คืออะไรอ่ะทำไมอยู่มันมาเป็นฝูงอย่างนั้น อุ้ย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 เดี๋ยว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 เราโดนค้นพบเราโดนค้นพบทุกคน โอ้โหโอ้โหมันมาเป็นฝูง มันมาเป็นฝูงเลย โอ้มันยังตามมา แต่เราฆ่าตัวเดียวน่าจะฆ่าได้ มาดิวะหืมหืม หืม หืม อุ้ย นั่นแค่ลูกฉัน มันไม่ใช่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมากันตึมเลย มากันตึมเลย ทุกคน ผมว่าเราไหวว่ะ ถ้ามันไม่มีตัวโหดๆมา ลูกผมก็อึดอยู่ เออ เดี๋ยว ลูกผมตุยแล้ว เออเออ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน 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 กินยาก่อน รอแป๊บ เดี๋ยวพวกมะรึงรอแป๊บ เออ ปึ๊บ เดี๋ยว ต้องรีบปิดจ็อบ งั้นลูกผมจะตุย มาสิวะ มึงมาสิวะ อืมหืม อุ้ย หมัดข้อดีของมันคืออย่างนี้นี่เอง การพุ่งสินะ อุ้ย มันมึน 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 โอเค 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 ไอ้หนูลูก ไอ้หนูรอแป๊บ โอเค อันนี้คือเราชนะ อุ้ย เราชนะเหรอ มีคนแฮ็กเราอีกแล้ว เรา อุ้ย อะไรอีกวะ โอ้ย พอเหอะ กูวิ่งมาถึงนี่แล้วนะ ให้กูวิ่งรอ ให้กูพักบ้างไหม เอาล่ะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะไปเดิน quest กันต่อ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ เพราะเหมือน quest มันจะโหดหินเหลือเกิน จากไอ้แก๊งแมงมุมเมื่อกี้ คือถ้าเมื่อกี้เราหนีไม่ทันคือเราตุยแน่ๆ ไว้เจอกันใหม่ part หน้ากับ Grounded สองครับ สำหรับ อี พี นี้ See you later ครับ บ๊ายบายคนดูแล้วตะกี้ ว่ายน้ำ น้ำ ขอเก็บน้ำก่อน น้ำคือชีวิต